สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุสาธุภริตวานะเมตังสเมตตาภทันตาวิคิตจิตตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคริสิขรตเตจันตะลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนะคะหะเนเคหะวัตถุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวะจนังสาทะโวเมสุนันโต ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพระทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมพระทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพระทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ละสีสีสุดปังคละสุภะสวัสดีอาดิเรกชัยศรีสวัสดีจงมีแก่ผู้ขาทั้งหลาย ทั้งเทพานาคตเทวบุตรเทวดาอินพรหมยมราชผู้องอาจกาหารจงได้บงการลงมาสู่ให้มาโยเป็นชัย มงคลอันวิเศษมือนี้พระเกศเข้าสู่ราศีเป็นวันดีสุขขนาดอินพาดพร้อมตีย่างทั้งวงนางนาฏคูตั้งเป็นโมซ่อนลอน พระอาทิตย์จรจันทร์ฤกษ์อังคารเถิกมหาชัยพุธพฤหัสเป็นโยกเสาร์อุตตโมกพร้อมลัคนา อันนี้ตามตำราว่าเลิกเถิกหน่วยอุตตมราศีวันนี้เป็นวันดีอันประเสริฐถือว่าเป็นเลิศมงคล ผลแปลงดีแต่งแล้วพาขวัญยกมามีทั้งเท้าพญาเสนาอำมาตย์ทั้งนาปาดมวลชน มีลุงตาพ่อแม่มีเฒ่าแก่วงศามีพ้องกันหลักกะนาลังไหลมาอยู่ซ่อนล้อน ตาสะอ่อนบนหลายหลากบ่พัดภาคไปไกลมารวมใจส้มเสินญาติบันเอิญมาหา จังได้ลาบิดาออกบวชหวังไปสวดบำเพ็ญศีลดังพระอินทร์ถวายบาทยมมาลาดย่อพาน ถวายท่านพระศรีธาตุคราวพระบาทออกไปบรรพชาโยฟังอโนมาพร้อมในฉันและมามิงลายอดแก้วปิงสิงพิมพา ทางลาหูออกบวชไปผนวดเป็นคนดีเจ้ามีใจในธรรมอันล้ำเลิศก่อนสิได้เกิดจากท้องมารดา ได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากทุกวันคืนแม่ทนฝืนหนักหน่วงทองนอนเก้าเดือนเห็ดลองงองอยู่ในคาน แสนลำพันหักคอโลกของพ่อดังดวงตาออกจากท้องมารดาเกิดมาเลิศแล้วได้ลูกแก้วเม่นผู้ชาย ฝูงตายายก็สมเสินย่อยกเยินเจ้าออกมาญาติก็มาเอาผ้าห่อผู้เป็นพ่อหักเหลือหลาย ตากับยายเอาอาบน้ำทุกเศร้าคำให้กินนมแม่นอนส้มพอนอนกอดหอมแก้มฟอดย่ำไปมา หักดังดวงตาโลกแก้นไทยเลี้ยงเจ้าใหญ่เป็นนมมาอยู่ชายคาเพียงอ่อนสะสอนนาใหญ่เป็นคน บ่ได้จนจากจางบ่ได้ห่างไปไกลบ่ได้ไล่หนีจากแสนลำบากเหลือหลายลูกผู้ชายจังได้บวชในศาสนา เจ้าก็คิดถึงคุณบิดรมารดาอันเป็นยิ่งจัดทุกสิ่งมาหาเจ้าก็ลาพ่อแม่หอดเท่าแก่วงวาน ได้จากการพวกพี่น้องทั้งพวกพ้องมิตรสหายผายผ่องสัตว์ท่าหลายได้เสื้อศาสตร์มีทั้งบาทเลจีวร ตาอ่อนซ้อนทั้งผ้าพาดได้ไตรอาจบริขารมาเป็นงานบริโภคได้ทั้งโตกถวยขันที เหล็กจานดีอันคมกาอันเลิบคาบริขารสละท่านบ่เอิดจากมีหลายหลากมาร่วมกัน เพื่ออยากเห็นพระจอมธรรมยอดแก้วยังบ่แล้วพระเมตไตรจอมพระไทยสุดยอดท่านตลอดของบุญ เพื่อจากหนุนสู้ทรงญาติบ้านทงไก่และบ้านไก่มาโดยไว้บอกข่าวญาติบอกกล่าวของบุญ หวังเอาคนพระเจ้าโลกนองเอาบรรพชาหวังให้พ้นโทสาอนุโทษละความโกรธและความหลง จังได้ลงของบวชอุปชาจังได้สวดนิสัยตามธรรมเนียมอยู่ในโบสถ์ให้หายโทษที่จองจำ ทั้งเงินคำออกจับใจเป็นหนีไทยถอนหนีบ่ได้มีจากยางของต่างๆตัดหนีบ่ให้มีจากสิ่งเป็นแก้วบิงพรหมจารย์ มาร่วมกันสำราญลือเดชขอให้พ้นทุกเจตอยู่สวัสดี จัตตารโอธรรมาวุฒิธรรมทั้งสี่คืออายุวันนะสุขะภละอาโรคาทวนทีทั้งสี่ปฏิภาณ ทวนหกอธิปไตยทวนเจ็ดจงเสด็จมารักษาว่ามาเยอะขวัญเอ้ยคอยจากเซินเอาขวัญมาเฮาคอยจากเต้าเอาขวัญนาคมาโฮมว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าลงไปเล่นนาที่เมืองนาคนั่งสนมนมน้อยสมซ้อนให้ตาวมา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าหนีไปเที่ยวเล่นชนละท่านโนดาดขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นกระแสน้ำไฟไก่ขวัญจะไปเที่ยวเล่นยมนาลอยลองขวัญจะไปเที่ยวห้อง หวยหน้าหนุ่มสาว ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้าเคยไปข้างทางไก่เกาะแก้งขวัญจะไปแห่งห้องสมุทรกว้างขวางนาที ขวัญเจ้าไปอยู่เลน้ำเหลือหินผาขวัญจะไปส้มขี่มัดฉาลอยเล่นขวัญจะไปว่างกว้างให้ดาวมา อย่าได้ป่าพ่อแม่ไว้ทางผีเพิ่นคองว่ามาเยอะขวัญเอ้ยขวัญเจ้ายาได้ไปเดินเล่นไทยขี้เล่นอกเขตขวัญเจ้ายาได้ไปเดินต่างประเทศนี้ไกล อย่าหลงไหลในป่าขวัญเจ้ายาได้ไปส้มหมูลิงและคางเต่าหมูนกเขาและเสือสิง ห้วยกระทิงและแห่ทางว่ามาเยอะขวัญเอ้ยให้เจ้าเข้ามาโยให้เข้ามาสู่ชัยค้างให้เจ้ามาเตรียมบวชให้เจ้าเข้าพานวดเป็นสง ให้เจ้าลงมาโยลงมาสมโสสังฆาปฏิมายอดแก้วใจผ่องแผ้วเหลือหลาย ยามเดือนกายอย่าได้ลวงเจ้าอย่าห่วงของธรรมให้เจ้านำของปูให้เจ้าอยู่จำศีลให้เจ้ากินข้าวบาตรนั่งอาจสอง ให้มาลงโบสถ์ละความโกรธและโทสาให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่งให้เจ้าได้นั่งเป็นสมภาร ให้เจ้าเป็นอาจารย์นักบวชให้ได้สวดปาติโมกข์ให้ฟังเทศในถาดในฉลาดเหลือคน ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ยจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้เจ้าอายุยืนยาววันนาขาวผิวพองผิวเจ้าของงามงอนคนสะอ่อนของผางามสง่าถือศีล ไผได้ยินเสียงเทศปรานมเกตเกษาให้ลือซาศาสนาของพระพุทธเจ้าให้นาคเจ้ามีเดชะให้สนะฝูงมาร เป็นอาจารย์ผู้พิเศษละกิเลสหนีหายดังอินราชเจ้าภูมิพินทั้งแดนดินโอยอ่อนน้อยทุกท่านพร้อมสาธุการ มาอวยพรส้มเสินให้เจ้ามีความรู้เลื่อนสมภารให้อาจารย์ทุกเมื่อ เฮืองฮือแก้วเงินคำบูชาธรรมยาได้ขาดให้ฉลาดภาเวไนให้สดใสปานแหวนให้ถึงแก่นคำสอน คนสะอ่อนส้มเสินให้เจ้าเลือนหมู่มนุษย์และเทวาอย่าได้ค่าขัดของให้เจ้าทองพระบาลีให้มีสมหวังของเสืบสร้างตุลการ เฮียนกรรมาฐานให้ทวนทีครบสิ่งล้วน 84,000 พระธรรมขันธ์ด้วยปัญญาเลี้ยวพันตัดซองสมองปองเลี้ยวไว้ ศีลสดใสบ่ประมาทมีอำนาจในศาสนายาโศกาโศกเศร้าให้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าสืบพระศาสนา ด้วยพระคาถาวาชโยตุภวังคมังคลังชยะมหามงคลหนุนกันมาเนืองแน่นให้นางแทนแก้วเป็นเอกสังโฆ มียาโสเกียรติกองจบในห้องกรรมฐานมีอรหันต์เป็นเข้าสู่นิพพานด้วยขาเทิน ว่า มาเยอะขวัญเอ๋ย สาธุสาธุสาธุชยันโต โพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตะวังชโยโหหิชยสุขมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทักวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุมุทิตังสุขโตสุมุโตสุยิทังพรหมังจริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังมโนกัมมังพนิธิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเต ปทักขิเนสีโมเลพุทธเทวันจะสาธุพุทธมังคละสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยเนจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสถี ตะวันตุเม สาธุ
จักสิสอนจังใดเนาะ ธรรมดาเมื่ออื่นเช้ากับท่าน เจ้าคณะ พระครู เจ้าว่าก็สิสอนเองดอก เข้าวัดเข้าว่าแล้วเฮาก็ <laughs> นั่นละ คือว่า โยมนี่สอนได้โดยแต่ก็คือพระ ให้พระท่านอุปัชฌาย์ เขาจะได้สอน
โอ้ยไปอยากได้ไหม
จะกลับแล้วไหม โอ้คนนั้นด้วย
ผู้ใดเป็น ครับเราก็มาร่วมบุญกันเนาะ นั่นละ